มีเพื่อนๆถามว่ากระดูกวิญญาณเฉพาะนี้ดีไหมควรมีหรือเปล่าคลิปนี้มีคำตอบให้กับเพื่อนๆครับ ก่อนที่จะไปดูคลิปก็เหมือนเดิมครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์คลิปด้วยนะครับ กระดูกวิญญาณเฉพาะชิ้นนี้มีความจำเป็นสำหรับนิ่งหลงหลง เอส พี นะครับ เมื่อเราอัพกระดูกวิญญาณชิ้นนี้ได้ สี่ ดาวเหลืองนะครับ จะมีเงื่อนไขพิเศษขึ้นมาก็คือในช่วงระยะเวลาของเขตแดนนะครับ หากจำนวนของศัตรูน้อยกว่าฝ่ายเรา สอง คนหรือมากกว่านะครับ หลังจากผ่าน สิบ turn ของตัวละครใด ๆ ก็ตามนะครับ ฝ่ายเราจะได้รับชัยชนะนะครับผม เอฟเฟกต์นี้มีผลใน gameplay แข่งขันเท่านั้นนะครับ เมื่อเราอัพกระดูกวิญญาณเฉพาะชิ้นนี้ถึง หก ดาวเหลือง หลังเขตแดน เก้า สีคืนชีพลูกทีม ลูกทีมที่คืนชีพจะลงมือทันทีนะครับ และจะมีเอฟเฟกต์อื่นๆเพิ่มขึ้นมาเมื่อเราอัพกระดูกวิญญาณชิ้นนี้ถึง หนึ่ง ดาวแดง สี่ ดาวแดง ห้า ดาวแดง แล้วก็ หก ดาวแดงนะครับ สรุปแล้วก็คือกระดูกวิญญาณเฉพาะชิ้นนี้จำเป็นสำหรับนิ่งหลงหลง เอส พี นะครับเพื่อนๆ